สวัสดีจ้า วันนี้ป้าเดือนจะทำ pattern ผ้าถุง สำเร็จให้ดูนะ อันนี้คือตามแบบของป้าเดือนนะ คนอื่นทำไงไม่รู้แต่คือป้าเดือนทำแบบนี้ จะจะเป็นขอบเอวในตัวนะ แล้วก็เหลือขอบไว้ประมาณสองนิ้ว นะ ขอบบนน่ะ อันนี้คือขอบเอวนะ ตีนี่ก่อน เดี๋ยวเย็บก่อน ตีเนี่ย ขอบเอวไว้ประมาณสองนิ้ว อันนี้คือเป็นขอบนะ เป็นขอบนะไม่ไม่ไม่รวมสะโพกนะทีนี้สะโพก เราก็ตีลงมา แปดนิ้ว แปดนิ้วสะโพกใหญ่สี่นิ้วสะโพกเล็ก อันนี้จะทำเป็นแบบ กระโปรงเอ่อสองชิ้นนะเป็นซิปข้างนะตัวนี้ซิปข้าง เอ่อ กระดาษ สองชั้นนะ เป็นซิปข้าง เอ่อ เอวเขา เอวเขายี่สิบ เอวอันนี้คือทำให้ลูกค้าเลยนะอันเนี้ยตัวเนี้ยคือทำทำของลูกค้าเลย เดี๋ยวป้าเดือนให้ดู ป้าเดือนลบทิ้งไปอย่างก็ไม่รู้ ดูก่อนนะ เพราะป้าเดือนทำไปสักพักแล้ว แต่มี เพื่อนๆน่ะเขาขอมากัน ป้าเดือนก็เลยจะทำให้ดู เออ มันสงสัยป้าเดือนลงในอินสตาแกรมไม่ต้องมั้ง อืม เดี๋ยวนะอย่าบ่นนะขอหาก่อนแป๊บหนึ่งอ๋อเนี่ย เนี่ย เดี๋ยว ป้าเดือน นี่มาก่อน แคปมันละ เนี่ยมองเห็นไหม ยังไง เนี่ยอันนี้เป็นซิปข้างนะ เนี่ย เดี๋ยวตัวนี้จะชัดกว่า เพราะมีนี่เนี่ย ป้ายตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คือป้าเดือนทำให้ลูกค้า เขาส่งผ้ามา ก็คือนั่นแหละ ถ้าใครไซส์ใหญ่ก็นั่นน่ะบวกไปเลย เอ่อก็คือ ตัวกระโปรงอ่ะ ป้าเดือนจะบวกหนึ่งนิ้วนะ ตัวนี้ สะโพกเขาสามสิบ สะโพกเขาสามสิบเจ็ดนิ้วนะคนเนี้ย สามสิบเจ็ดนิ้วเราก็บวกหนึ่งนิ้วใช่ป่ะเป็นสามสิบแปดนิ้ว อันเนี้ยบวกอันนี้คือป้าเดือนทำหน้าหลังเท่ากันเลยนะอันเนี้ย เราก็หารสี่ นะ หารสี่ก็สะโพกเขา จะได้เก้านิ้วครึ่ง เก้านิ้วครึ่งเราก็เอาที่ เส้นเอวเลยนะ แล้วก็นี่มาเลย เอาที่สุดกระดาษเลย แล้วก็ตีเส้นลงมาเลย อันนี้คือความยาวป้าเดือนเอานี่เลยนะ เสร็จ อ่า ตรงเนี้ยที่ที่จะหาเกตเนี่ย คือเราจะเอา อกห่างอ่ะเอาอกเอาความอกห่างของลูกค้านะมาแต่ถ้าเราไม่มีอกห่างของลูกค้าเราก็จะเอาประมาณสี่นิ้วอ่ะ นะวัดเข้ามาประมาณสี่นิ้ว ตรงนี้จะเป็นเกตนะ นะสี่นิ้ว เป็นเกต ตี แล้วก็ตี วัดจากเนี่ยลงมา วัดจากเส้นนี้นะ เส้นเอวนะไม่ใช่เอาเส้นขอบเอวนะ สี่นิ้วสามกระเบียด นะ เสร็จแล้ว เราบวกเกตหนึ่งนิ้ว เราบวกตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะเป็น จะเป็นขอบเอวนะ นี้เราก็ตีตรง เพราะว่าตรงนี้เราจะปิด เวลาเราเย็บปิดเกล็ดอะตรงนี้เราก็เย็บตรงๆนะ เอวยี่สิบแปดนิ้ว เอวยี่สิบแปดนิ้วไม่บวกนะ เอวไม่บวกนะกระโปรงไอ้ผ้าถุงอะไม่บวก หรือถ้าใครกลัวอึดอัดอะก็เป็นยี่สิบแปดนิ้วครึ่ง อันนี้อ่ะบวกให้เข้าครึ่งนิ้วก็ได้ แต่ส่วนมากอ่ะเขาจะไม่บวกเนาะก็หารสี่เหมือนเดิมอ่ะ หารสี่ ก็ได้เจ็ดนิ้วหนึ่ง เจ็ดนิ้วหนึ่ง บวกหนึ่งนิ้ว บวกหนึ่งนิ้วก็คือบวกเจ็ดเนี่ย เราบวกข้างในก่อนนะบวกในนี้เสร็จ เราไม่ได้บวกเจ็ดเข้าไปนะที่ว่ายี่แปดนิ้วครึ่งนะเราไม่ได้บวกเจ็ดนะ เราได้แค่นี้เจ็ดนิ้วหนึ่งใช่ไหม เพราะเจ็ดนิ้วหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ แต่เราบวกเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเย็บปิดนะเป็นเกล็ดตายนะเดี๋ยวเราเย็บปิด เราก็บวกออกไปเลย อันนี้ตีตรงนะ อ้าวทำไมมันไม่เท่ากันนะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ นี่ เห็นไหม อันนี้คือเอว อันนี้เป็นเอวในตัวนะ เป็นขอบเอวในตัวเวลาเราเย็บ สาบ สาบเอวอ่ะก็จะเย็บหลบลงเข้าไปข้างในเลย เนี่ย เดี๋ยวตีไอ้นี่ ตีเส้นฝั่งนี้ก่อน จะได้เข้าใจ เก้านิ้วครึ่ง เราก็ตีเท่าฝั่งโน้นอ่ะ เก้านิ้วครึ่ง เจ็ด เราเอาที่สี่นิ้วใช่ไหม ก็เกรดเดิมก็มองเห็นอยู่นะ อืม นี่ เสร็จ เราก็จะแบ่ง แต่ถ้าป้าเดือนตัดนะป้าเดือนจับทบผ้าเอาเลยป้าเดือนจะไม่มาทำ อันนี้ให้ดูเลยนะ อันนี้คือเสร็จแล้ว ป้าเดือนจะตัด อ๋อลืม ลืมเอว ลืมตีเอวฝั่งนี้ ที่เราวัดได้คือเจ็ดนิ้วหนึ่งบวกหนึ่งเนาะ เจ็ดนิ้วหนึ่ง บวกหนึ่งนิ้ว อืม นี่ เสร็จแล้วก็ ป้าเดือนจะตัดออกมาแล้วนะ ลืม ตัด อันนี้จะเป็นตรงๆนะเป็นแบบว่า ไม่ได้ทรงสอบนะถ้าใครอยากได้แบบ สอบสอบหน่อยก็ อย่างนี้เลย ตีลงมาอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากได้แบบว่าปลายสอบหน่อยนะ อันนี้ตีให้ดูเลยนะ แล้วก็ นี่ ก็จะประมาณนี้ นะถ้าใครอยากได้ปลายสอบนะ ไม่ไม่อยากได้ก็เลี้ยวไป ทีนี้ เรามาทะ ตรงนี้ ตรงนี้เราผ่าอ่าเราผ่านี้ แล้วเราก็เอาเนี่ย ตัวป้ายเนี่ย ผ่านี่เราไม่ผ่านี่หมดแล้วนี่ นะ มันก็จะกระพือออกมา ตรงนี้เราจะปิดเกล็ดนะเนี่ย ตรงนี้ก่อน ด้วยเนี่ยอันนี้เวลาถ้าเราตัดชิ้นหลังนะ สมมุติถ้าเราอยากได้ซิปหลัง ใช่ไหมเป็นชิ้นหลังตัดสองชิ้น เราก็ พับอย่างเงี้ย ตัดชิ้นหลังออกมาสองชิ้น แต่ถ้าเราไม่อยากไม่ต้องการไอ้เนี่ย ก่อนที่เราจะทำอันนี้ เนี่ย เราก็ตัดชิ้นหลัง วางผ้าวางกระดาษแบบนี้วางตัดออกมาชิ้นเดียวเลยไม่ต้องวางผ้าสันทบนะเพราะนี่คือมันมันเต็มตัว เป็นชิ้นหลัง เราก็ตัดออกมาเป็นชิ้นหลังแล้วเราก็ กิ้งเก็บกิ้งเก็บเย็บปิดนะทีนี้ เข้าใจแล้วเนาะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะทำป้ายนะ ป้าเดือนจะทำแค่หกนิ้วนะ วางสันทบนะ เอาตัวป้ายเนี่ยไม่ลึกไม่ลึกมากนะ หรือถ้าใครอยากได้ลึกกว่านี้ก็ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่นี่คือ ป้าเดือนคิดว่าหกหกนิ้วก็น่าจะกำลังดี เพราะว่าเอวเขาไม่ใหญ่ ถ้าแบบว่าคนที่แบบว่า มีผ้าเยอะๆจะได้ผ้าก็ ป้ายไปลึกๆก็ได้แต่มันจะเดินลำบากนะถ้าป้ายลึกมากก็ ที่จริงอ่ะ มันก็เหมือนในที่เราทำ แพทเทิร์นกระโปรงธรรมดานี่แหละมันไม่ได้ต่างกันเลย เสร็จแล้วเราก็ ต่อ เวลาเราเย็บเราก็เย็บปิดเกล็ดไปเลย เก็บ นะแล้วก็เอาตัวนี้มาต่อ แต่ถ้าป้าเดือนตัดนะ ป้าเดือนจะไม่ทำต่ออย่างนี้คือป้าเดือนจะเอาผ้ามาวางปูแล้วป้าเดือนจะเอากี่นิ้วก็วัดเลย วัดแล้วก็ ทบผ้าเข้ามาแล้วก็เย็บเลยแล้วป้าเดือนค่อยไปตัดทีเดียว ง่าย แต่อันนี้คือทำแบบให้เข้าใจแบบว่าไม่อยากให้งงเนาะ อืม เสร็จ เสร็จแล้วเราก็ พับตัวเนี้ย ประมาณนี้ นี่ แล้วก็พับเข้ามาอย่างนี้เนี่ยป้ายมันก็จะไม่ลึกมากหรือใครอยากได้ลึกๆอ่ะก็นั่นแหละ จะเอากว้างกว่านี้ก็ได้เอามากมากกว่าหรือว่าจะเอาเจ็ดนิ้ว หรือแปดนิ้วก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าใครผ้าไม่เยอะอ่ะเนี่ยเอาหกนิ้วก็ได้เนี่ยป้ายไม่ลึกเดินก็สะดวก เนี่ย ก็คือ มาพับเข้ามา แบบนี้ เห็นปะ ก็เย็บลงมานะป้าเดือนจะเย็บลงมาประมาณสิบสองนิ้วนะ จากขอบจากนี่นะไม่ได้ไม่เส้นขอบนะ จากเส้นเอวนะ เนี่ยเย็บลงมาประมาณนี้ หรือใครจะเอาแค่เส้นสะโพกนี้ก็ได้คือเย็บติดอะตรงเนี้ย สมมติว่าเวลาเราจะเย็บอะใช่ไหม ตรงเนี้ย เนี่ย เย็บผ้าตรงนี้ติดกันอะ เราก็เย็บแค่เส้นสะโพกเนี่ยก็ได้ให้มันติดกันหรือจะเอาตามที่ป้าเดือนว่านี่ก็ได้ เย็บให้มันติดกัน เรากลับผ้าเวลาเราพับไปแล้วเรากลับผ้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็เย็บเนี่ย วิธีการเย็บอ่ะเย็บให้มันติดกันก่อนตรงนี้ก็เปิด ใช่ไหม เนี่ย พอเราเย็บติดตรงนี้ นะ ตรงนี้ก็จะเปิด เนี่ย อันนี้ จะเป็นชาย ใช่ไหม ถ้าแบบว่าต้องการให้มันสอบหน่อยก็เนี่ย ตีแบบนี้ ถ้าไม่ต้องการสอบคือก็ต้องการเอาตรงๆก็แบบนี้แหละแบบตรงๆคือทำง่ายมากวิธีทำ ผ้าถุงสำเร็จอ่ะเนี่ยเสร็จแล้ว เวลา ตรงนี้คือขอบเอวใช่ป่ะ เราก็จะเอา เวลาเราเย็บอ่ะ เราก็จะ มีผ้ากาวใช่ไหมผ้าบีลาเน่กาวอ่ะเนี่ยสมมติว่านี่เป็นขอบเอวนะ เพราะเราจะเย็บเวลาเราเย็บอ่ะเราจะเย็บติดเกล็ด พวกนี้เราจะเย็บปิดเกล็ดหมด อ่ะป้าเดือนทำให้ดู ตรงนี้เราก็ เวลาเราเย็บอ่ะเราเอานี่ปิดเข้ามาด้วยเย็บกิน ปิดเกล็ดเลย ตรงเนี้ย ทีนี้ เราก็สมมตินี่ขอบเอวใช่ไหม แล้วก็ทางนี้ แต่มันไอเวลาหาขอบเอวอ่ะเราก็เอาตรงนี้แหละ ไปวัดเป็นขอบข้างในออกมาเราก็เย็บอย่างเงี้ยใช่ไหมติด เสร็จแล้วมันก็จะกลับมาเงี้ยมาเป็นเอวจะอยู่ข้างใน เนี่ยเอวก็จะเป็นสาบข้างในไปเนี่ย เนี่ย นะ จะเป็นแบบนี้อันนี้คือ ซิปข้างนะที่ป้าเดือนทำให้ดูเนี่ยคือซิปข้าง แล้วก็ใส่ซิปไปเลย แกะออก เนาะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะ คือถ้าสมมุติว่าป้าเดือนอธิบายไม่ละเอียดเนาะมันมันผิดมันตกตรงไหนนะถามป้าเดือนได้นะ ป้าเดือนยินดีตอบจ้ะ ฝากด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนด้วยจ้าขอบคุณมากจ้ะ